นะคะแล้วก็จะมาลองเช็คดูนะคะว่าน้องพร้อมหรือยังคะใกล้แค่ไหนนะคะเราจะใช้ปรอทนะคะวัดให้น้องค่ะก็คือถ้าต่ำกว่า100นะคะนั่นคือน้องใกล้แล้วนะคะเรามาดูกันค่ะในการวัดปรอทนะคะก็คือจิ้มทิ้งเอาไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะวัดตรงก้นน้องนะคะ โอเค3-5 นาทีค่ะให้ปรอทอ่านค่านะคะจะได้ชัวร์นะคะโอเคน้องนั่งได้ค่ะ โอเคน้องกระวนกระวายนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวแล้วค่ะหายใจแรงนะคะหอบนะคะแล้วก็ไม่ค่อยอึค่ะกินน้ำบ่อยนะคะ แล้วก็นานๆทีก็จะมีเสียงร้องแบบแปลกๆค่ะเหมือนแบบน้องเจ็บท้องอะค่ะเพราะเสียงแบบนี้น้องไม่เคยร้องนะคะน้องก็จะร้องแปลกๆนิดนึงค่ะปวดค่ะ แต่ว่าคุณแม่จับดูท้องน้องนะคะตัวเล็กดิ้นดีค่ะดิ้นเรื่อยๆค่ะน้องดิ้นแรงมากค่ะน้องแข็งแรงนะคะโอเคตัวอีแป๊บนึงหนู วัดแป๊บนึงนะวัดแป๊บนึงหนูใกล้ย่างวัดแป๊บนึง ก็ต้องรอน้ำเดินนะคะรอให้มีน้ำออกมานะคะจากจิมิน้ำเหลวๆใสๆค่ะนั่นคือน้ำคร่ำเดินน้องก็จะทำท่าเหมือนจะคลอดนะคะตอนนี้แค่เช็คค่ะว่าอีกนานไหมเห็นไหมน้องหอบแบบนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ หอบนะคะ โอเค ไม่กินข้าวเลยนะคะไม่กินไม่แตะอะไรเลยทั้งๆที่ของโปรด ไข่ต้มก็ไม่กินไม่โน โอเค นี่ค่ะอาการอย่างนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ใช้กันดูนะคะ นะคะ ต่ำกว่า100เยอะมากเลยนะคะก็คือ นี่100ใช่ไหมคะถ้าต่ำกว่า100เห็นไหมคะสีเทาๆเห็นไหมคะปรอทเห็นไหม นี่คือต่ำกว่า100เยอะมากๆเลยนะคะอยู่ที่97นะคะตอนนี้เนี่ยค่ะ97ค่ะนั่นคือน้องใกล้แล้วนะคะใกล้คลอดแล้วค่ะน่าจะประมาณอีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมสีเทาๆไหมคะตรงนี้ค่ะถึงตรงนี้นี่คือ100นี่คือปรอทอยู่ตรงนี้นะคะคือต่ำกว่า100ค่ะน้องใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะน่าจะไม่เกินชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ค่ะโอเคค่ะไว้เรามาตามดูกันนะคะว่ายังไง เนี่ยค่ะน้องเต้าอี้นะคะวันนี้นะคะจะครบ60วันนะคะนับจากวันที่น้องผสมไปวันที่14พฤศจิกายนนะคะวันนี้วันที่12ค่ะคุณแม่นับทั้งหมดเลยคือครบ60วันนะคะที่น้องผสมไปน้องหมานะคะอาจจะประมาณ58ถึง62วันโดยเฉลี่ยนะคะที่ตั้งท้องนะคะและน้องคลอดอาจจะมีก่อนวัน2วันหรือหลังวัน2วันประมาณนี้นะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องดูอาการน้องด้วยค่ะแต่ว่าอาการของน้องเนี่ยมาเต็มๆเลยนะบวกกับที่เราวัดแล้วนะคะก็คือต่ำกว่า100เยอะมากค่ะอยู่ที่96 97เมื่อกี้ใกล้มากๆแล้วค่ะ น้องหอบไม่กินข้าวนะคะ หายใจแรงค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วเขาจะขุดคุ้ยตลอดเวลาเลยจะขุดคุ้ยตลอดเขาจะทำรังเตรียมพร้อมที่จะคลอดน้องนะคะ แล้วก็มีเสียงร้องไห้ออกมาเสียงร้องแบบเสียงมันเจ็บปวดค่ะคือน้องเจ็บท้องคลอดนะคะใกล้มาแล้วค่ะ คุณแม่ต้องเฝ้าค่ะ คืนนี้ไม่ได้นอนกันแน่ค่ะฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ ว่าจะมีกี่ตัวเพราะว่าคุณแม่ไปซาวมา ที่ผลเอ็กซเรย์มี 4 ตัว แต่คุณหมอแจ้งนะคะว่าอาจจะมีมาก ก็อย่างในเคสของเฉาก๊วยซาวเจอ 5 ตัวใช่ไหมคะน้องคลอดออกมาได้ 8 ตัวค่ะเฉาก๊วย แต่ก็คือเก้าอี้ลองมาลุ้นดูค่ะ ว่าน้องจะได้กี่ตัวนะคะ โอเคค่ะ